ผมกำลังเดินทางอีกประมาณร้อยกว่าเมตร
โอเค ร้อยกว่านาทีอะไรเงี้ยเหรอ
ร้อยกว่านาทีกูไป
ได้ได้เดี๋ยวกูนะเดี๋ยวกูดูหนังรอ
ไป ทอดไข่ดาวรอเลยว่ะมึงไปทอดไข่ดาวรออะไรกูอยากกินโกอัดผู้ nerf ตัวเองผู้ใช้เกตซอสมาแล้วครับ ต้องแนะนำตัวอย่างเงี้ย โอ้ได้เว้ยทิ่มทิ่มหัวทิ่มตัวทิ่มตัวทิ่มหลังทิ่มหัวแล้วก็หลบ นี่ไงชนไปเลยครับอ่ะฉันตกมาก่อนไม่เป็นไร
แต่ไม่มีแผลเหรอวะ
ไม่มีมันตกมาก่อนบอกแล้วกู nerf ตัวเอง
โหอัด nerf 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 มากไปนิดนึงกูว่า
nerf เกินไปเลย
เฮ้ยมีแผลแล้ว
ไม่รู้แผลใครไม่อยากเคม
ไอ้ตั๊ด
ตุบ
ถ้าไม่ตายของมึงแล้วเจอถ้าไม่ตายกูบ้าง
ดู Charge Slash
ไม่โดนไอ้สัตว์
ไม่โดนวะกู Charge Slash ไม่โดนทำไม ตีหัว ตีหัว ชู Charge Slash Tackle ชู Charge Slash ปัง
ไหนวะ
เนมึงลองพูดท่าบ้าง
สำคัญครับสำคัญ
เอากูกูค่ะกู Charge Slash
สำคัญจริงๆมึงตะโกนเหมือนแบบ
บอก
มังงะ
ไม่เป็นไรมึง ไม่มีท่าอะไรใช้เลย
เนมึงเล่นอะไรวะปืนเหรอ
มี มีแต่ยิงยิงปิ้วปิ้ว
มึงมึงพูดปิ้วๆก็ได้
ปิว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 
เป็นเสียงเอฟเฟกต์
ปิ้วปิ้วไปเลยนะ
normal shot
อุ้ยไอ้เหี้ย มันมาจ่อยิงอย่างนี้ได้เลยเหรอตลกชิบหาย
อย่า ชู Charge Slash
เฟกชาร์จแล้ว
มึงจะก๊อปชื่อท่ากูไปถึงไหนวะตั้งแต่ภาคที่แล้ว
ทุ่มหนึ่งทุ่มสิบห้า
หนีพอดี
ใช่กูเอาจริงอ่ะในกระเป๋านกกูเนี่ยมีดาบยาวอยู่ถ้ากูควักเมื่อไหร่นะแม่งตายหมด
ถ้าควักเมื่อไหร่ก็ยาวเมื่อนั้นนะครับ
อ่าของดีควักเมื่อไหร่ยาวเมื่อนั้น
เออ
แย่มาก
รอผมเก่งก่อนผมอยากขิง
<laughs> นี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกนี่ก็ยังร่วงอยู่เลย แค่ของนำไปนิดหน่อย
วันนี้เล่นกอแล้วรู้สึกว่าชีวิตยากลำบากมาก
เฮ้ยผมใส่คิวแมนเทิลมาข้างหลัง
เฮ้ยไม่ทัน ตาย
ไม่ได้ มันไม่นับเป็นไอ้นี่แล้วสินะเจ็บ
ติดเถาวัลย์ยัง
ยังไม่ติดจ้ารอมารอมา
อืมแม้เผาวันพันเขียวที่เลี้ยวรถ
ยังไม่โพส
ตุ้ม กูชะ
ผมอยากตะโกนบ้าง
เก่งมาก
Mighty Charge
เออไมตี้ชาร์จตุ้มว่าไป
Release Mighty Charge ตูม Release
เพื่อเออมันต้องอย่างนี้
ไปเลย
เขาเขา
ซาเวเอ็ก
เขากระจายยัง
เดี๋ยวจะกระจายให้ดู
กูชาร์จสแลช
เอาไปซาเวเอ็ก
ไม่โดน
ไม่โดนไอ้เชี่ยหัวหลบพอดีไอ้สัตว์
ไม่โดน คือมึงก๊อปมึงก๊อปแค่การเรียกค่าได้มึงมึงมึงไม่ต้องก๊อปแบบการตีไม่โดนแบบกูมัน แบรี่อเลน
อย่างนี้ว่า
ไม่ไงออฟเซตไม่ทัน
ออฟเซ็ตโดนครับ
เย็ดแค่คนนี้เขาขิงออฟเซตว่ะครับ
ลงไปดิ
ไม่ตายเลย
เฮ้ย มีคนเหยียงยาง
นี่แท็กเกิล
โอ้ยโดนลากโดนลากไปกับพื้น
เอื้อโอ้แม่งไง โดนแต่ไม่เป็นไร คิดเช่นมาลูกพ่อ ตั้งชื่อไก่ว่าคิดเช่น
ชิคเก้นไอ้สัตว์
คิดเช่นจริงๆไม่ได้กูไม่ได้ปั่น ตั้งชื่อคิดเช่นจริง
ไปใส่อินเวชั่นมันกระโดด
เฮ้ย
ๆอ้า
ติดแล้วติด
เฮ้ย
ว
แล้ว
ติด สวยนี่
นี่มันยังไงนี่มันยังไง อูชาร์จสแลช
สวยนี่นา ไอ้สัตว์ไปไหน
ต้องทำให้มันชะงักด้วยการ กรีดแท้ ไม่ช่วยอะไร
ไม่ช่วยอะไร ยิ่งตอกย้ำ ยิ่งยิ่งยิ่ง
ชอบมากเลยขอบคุณมากครับเฮ้ย
ขยับบ่อย
ถ้าไม่ให้
ตีบ่อยจังวะเนี่ย
นะเราเนี่ย
มันบินไปไกลคือต้องแฟดให้ทันเหรอ
ใช่แล้วแฟนให้ทัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้คือพอเรามากันสามสี่คนแมวมันจะไม่บอกแล้วไงเรา
โอเคโอเค
เออ
แบบต้องดูเอง
มันแฟด เพราะว่าถ้าเกิดมาเฟนเกินสองคนแมวแม่งกลับบ้านมั้ง
ใช่ใช่ถ้าเกินสองคนแมวกลับบ้านเริ่มสองคนยังอยู่แต่สามกลับละ
แล้วก็ แล้วก็แฟดวิธีถ้าเกิดว่ากด L L สาม มากดอนาล็อกลงไปอ่ะจะทำให้ยยิงพอร์ตได้โดยที่ไม่ต้อง
เออใช่ผมลั่นหลายทีแล้วแต่แมวภาคนี้แม่งวาง
ไม่ต้อง
shock trap ไว้ด้วยโคตรใจดีอะ
ไอ้เหี้ยโดนโดนชากุม่าวิ่งตามวิ่งแซงกูไปแล้วไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
อันนี้มันไม่ได้แข่งกันเรื่องการล่านะอันนี้มันแข่งเรื่องความเร็ว ถึงแม้เราจะห่างกันหนึ่งดนตรีไม้ก็ตาม
อะไรวะ
แบรี่อเลน
เฮ้ย ขยับเยอะจังวะ
รู้ไหมทำไมมันขยับเยอะ
ทำไมครับ
เพราะมันอ้า แค่เนี้ย เพราะมันไม่ขยับน้อย
ไอ้สัตว์ ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ผมไม่รู้มาก่อน
เรื่องธรรมดาไม่ต้องเกรงใจไป ไม่ไง
เฮ้ยออฟเซ็ตได้ แต่ไม่มีแอนิเมชันเออมันไม่ชะงัก
อ่าบางท่ามันมันไม่มี ชาร์จสแลช
อ้าวตายแล้วเหรอ
อ้าว แล้วแล้วหาง ยัง
หัวยังไม่แตกหางก็ยังไม่ขาด
ยังไม่ อ้าไม่นะ
ไอ้เหี้ยหัวแตกไปข้างเดียวเอง
ไม่
มันควรแตกสองข้างเหรอครับ
หางไม่ขาด
เออจริงๆยังไม่ได้ดูรายละเอียดภาคนี้เลย ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเพราะอย่างถ้าเกิดว่าเป็นมันจะมีตัวแบบ ภาคที่แล้วมันจะมีตัวตัวนั้นมันอะไรวะที่เขาแตกสองข้างแล้วมันถึงจะ drop ของอะ
เอ มาเซโนนะ
ไม่ใช่ไอตัวทะเลทรายอะลืมชื่อเฉยเลย
อ่าเดียบลอส
เดียบอส เออตัวนั้นถ้าเกิดเขาแตกสองข้างมันถึงจะ drop horn แต่ภาคนี้ยังไม่เจอแบบภาคที่แล้วนะแบบตีๆอยู่แล้วแบบโดนโดนหมูชนหลังอะ
อ่ามีจระเข้หัวหน้ากูเจอจระเข้อ้าวขี่หัวทำการ ทิ่มทิ่มหัวมันมีส่วนหัวหลายส่วนตีหัวด้วยเกสซอสแอคแท็ก
ถ้าไม้ตาย อันดิเดลสแลช
ชาร์จสแลช
ฟูลิลี เคาน์เตอร์ได้ครับ เคเบลลี่สแลช
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วยาแม่งไปอยู่ตรงนั้นด้วย
คนสอง คนสองคนนี้คือเพื่อนเหรอหรือว่า เอส โอ เอส
ไม่มันเป็นกูกด auto เอส โอ เอส ให้เป็น bot มา
อ๋อนี่คือบอทเหรอ
แบบตั้งไว้ auto อยู่แล้วอะ
ฮะมีบอทด้วยเหรอ
เคาน์เตอร์
เอ้ามึงไม่เคยเล่นกับ bot เหรอเกมเนี้ย
มีมีกด เอส โอ เอส ได้บอทมาช่วย
ไม่ อ๋อ
ชาร์จสแลช
มันจะมี bot มาช่วยถ้าเกิดว่าคนยังถ้าคนยังไม่กดเข้า
จริงเหรอเนี่ย
มึง มึงกูเพิ่งเล่นกับเพื่อนครั้งแรกเมื่อวาน
จริงเหรอแล้วไม่มี bot เลยเหรอ
ใช่ก็ไม่ไม่รู้ว่ามี
เฮ้ย
เออ
ก็งงนึกว่าใครสองคน
มันไม่ได้ auto เหรอ
ไม่ได้ auto ต้องกด
ออฟเซ็ตโดน
เอส โอเอส
ไม่นะไม่เคยนะ
ต้องกด เอส โอ เอส เท่านั้นมันถึงจะติด
อ๋อยกเว้นเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่จะมีมา
อืม
เออผมก็ไม่เคยมี bot เล่นเหมือนกัน
คือคือมันง่ายดีผม
บอทมันจะมาเมื่อเรากดเอส โอ เอส
ไอ้ตรง Quest Setting อ่ะเหมือนกดไปเลยว่าเป็นแบบว่า เอส โอ เอส Auto อ่ะ
อ๋อ ก็แปลว่ามีบอทช่วยตลอดเลยเหรอ
ใช่มันวางกับดักให้ด้วยน่ารักมาก
ฮะโคตรดีอ่ะดูจัง
บอทภาคนี้คนชมนะว่าเก่งขึ้น
ออฟเซ็ตโดนอีกรอบครับ
ไม่โดนเลยแย่มาก
มันมีวิธีเติมยาไวๆแบบไม่ต้องเข้าเต็นท์นะครับ
ชาร์จสแลช ชิบหาย
เติมยาเติมยาหมายถึงอะไรอ่ะ
ตาย
หมายถึง max เอช พี หรือ เอช พี
เอ่อพวกพวกพวก item อะเติมไวๆแบบว่าไม่ต้องเข้าเต็นท์
ยากจังไม่ไม่น่ามีปะ
มันมี Max Potion อยู่อะหรือ
โอเคแล้ว
Max อะไรสักอย่างที่กินเลยทีเดียวเต็มอะใช่ใช่ไอเทม
อ๋อไม่หมายหมายหมายถึงไอไอตูนน่าจะหมายถึงเติมเติม item
เติม item เหมือนแบบมาใช้หมดแล้วอะไรเงี้ยนี่ไงเห็นไหมเนี่ยมึงเก่งก็จริงแต่มึงไม่รู้ว่าเกมนี้มี bot เห็นไหมอันนี้กูสอนมึงเลยนะ
มึง แต่ถ้าถึงกูจะรู้กูคงไม่เล่นกับบอทอยู่ดีป่ะ
<laughs>
เอาเสร็จได้ครับ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
มันไม่สนุกป่ะ
จริงเหรอไม่หนุกเหรอ กูกูรู้สึกกูมีเพื่อนมากเลยนะ
ก็แล้วแต่คนชอบแหละแต่ว่า
มันสะดวกกว่าใช่ป่ะเพราะว่าเลือดมอนมันน้อยกว่าใช่ป่ะแบบมันก็เลยเร็วกว่าของเราจากการนี้
แค่รู้สึกว่า ไม่อะแค่ แค่แบบ
ไม่นะไม่แน่ใจ
ชอบ ถนัดที่แบบว่าเหมือนเล่นเล่นให้ monster มันมันมาสนใจเรามากกว่าเพราะมันหลบท่าง่ายกว่า
อ๋อใช่มันจะมีคนบางคนอย่างเช่นสายลองซอสเนี้ยจะแบบไม่ค่อยชอบให้คนอื่นทำอะไรเยอะเพราะว่า
จะเคาน์เตอร์
ต้องการเป็นคนที่เคาน์เตอร์
พอมันดึงความสนใจ
มัน
อ๋อ
กลาย
ถึงกับมี
อยากอยากเล่นเหมือนเกม
ว่าลองซอสจะเคาน์เตอร์ยากขึ้น
roguelite
มันจะถึงกับมี
ไม่ไม่ใช่อะไรมึงแล้วกูว่าภาคภาคนี้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับภาคก่อนๆหรือเปล่า ไม่รู้คนอื่นเคยเล่นภาคก่อนใช่ปะ
อืมใช่ เห็นคนพูดกันเยอะ
ว่า แค่นี้ก็ง่ายแล้วอะรู้สึกว่า <laughs> ถ้ามีบอร์ดก็คงก็คงไม่สนุกอะเพราะว่า
ไอ้เหี้ย
ภาคนี้ยัง บ่นกับเพื่อนๆอยู่เลยว่า ก็สนุกแต่ก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้น
ภาคเวิลด์กูเจออาจารย์นาร์กูก็ร้องไห้แล้ว
แต่อันจาวะเข้าใจว่าอันจนะ
อาจจะสนุกเออ
อันอันจนะโปรน่าจะโหดอยู่นะถ้าจะไม่ผิด
เอาเรื่องอาจารย์เอาเรื่อง
แต่ว่าแบบไอไอเรื่องที่พูดอะเป็นเรื่องจริงนะมันถึงกับมี skill บาง skill ที่แบบเอาไว้ทำให้มอนสนใจมันเป็นพิเศษ
อ่า ก็เลยจะถนัดกว่ามีบอท
เพื่อที่จะ โอ้ยออฟเซ็ตไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้
ก็ดู ก็ด้วยแล้วก็ยากดี
คิดว่าต้องมีมอนที่ออกมาแล้ว challenge กว่านี้ให้คนที่เคยเล่นมีความสุข
ก็คือดี
หลุดกับมึง
แอล ซี อะ
ดี แอล ซี ครับรอไป
เดี๋ยวตามไป
ปีครึ่ง
ดูคนที่เคยเล่นสายแข็งคือแบบเซ็งๆอ่ะแบบอ่ะเนไปแล้วเหรอ
หลุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลุด
เฮ้ย โทษทีเพื่อนแต่รอบแรกไม่นับ
ไอ้เหี้ยสวยว่ะ
รอบแรกไม่นับนะเพราะว่ากูกิน insurance ไว้รอบนี้เพิ่งตายจริง <laughs> ลองซอไอเกสซอสแม่งวิ่งช้า
เฮ้ยมึงเสียงสัตว์คือเมื่อกี้กูเอาโล่กันมันเว้ยแล้วแล้วตอนที่มันพ่นไฟอ่ะแล้วมันมันมันซีมัน cinematic อ่ะมันกลายเป็นแบบภาพกูแบบดะเอาโล่ดันไฟเดินไปข้างหน้าได้
อ๋อ เออเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่มันมันบังคับท่านั้นได้อยู่เท่เท่เท่
เจ๋งว่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งภาคนี้คือแบบ
นะ เดียวดีเฮ้ยจะไปไหนแม่สาวน้อย
แฟดตัวนี้ไม่ได้อีกแม่งไม่ใช่ลูกตาให้ตายเถอะ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
นั่นน่ะสิทำไมไม่ได้นะ ลองดูสิลองดู <laughs> จะขึ้นเลยว่า no effect
เฮ้ยลงมาลึกจังวะไอ้เหี้ยแล้วจินดาจินดาฮาร์ดอะรอบที่แล้วผมไปสู้หลบท่าไม่ตายได้หมดเลยแพ้ท่าที่มันแช่ขา
จินดาฮาร์ดแม่งท่าระเบิดทำผมตาย
ผมรอดท่าระเบิดแต่ว่าโดนท่าธรรมดาที่มันแช่ขาแล้วพ้น แม่งแย่มาก
ค่ะ ทำไมตอนนี้ผมเดินหาไอ้ปลาหมึกนานมากเลยว่าวนไปวนมา
เออมันลงมาลึกอยู่อะ
มันหนีลึกมันหนีลึกอยู่
ถ้าเรดาวแล้วก็ยังเหลือถ้าสมมุติยังไม่ได้ตีไอ้ตัว กิ้งก่าน้ำอ่ะ
ตีแล้วตีแล้ว
งั้นงั้นก็เหลือแต่อันเนี้ยแหละ เป็นมันน่าจะเป็นกอกับบาบูน
Perfect Guard เข้าโหมด Savage Axe ครับ กลัวคนไม่รู้
แม่งเกสซอสสู้ตัวนี้ลำบากมือไม่ถึง มือน่าจะไม่ถึง
ทำไมวะ
มันออฟเซตไม่ได้เลยมันเป็นตัวที่อ่านกูอ่านไม่ได้ ต่อให้ลองซ้อยเถอะลองซ้อยยังสู้ลำบากเลย
เฮ้ยนั่นมันแผลนี่นา
กรีดหนวด
Savage Axe
ชาร์จแล้ว
มันนี่ แปลว่าหลากหลาย จำนวนมากไอ้เหี้ยจะตายแล้ว เอาไว้สองแผลแล้วก็กรีดแผล
ไม่ช่วยอะไร เรียบร้อย
เอ้ยเธอไม่ยอมเปลี่ยน
หนวดไม่ละหนวดไม่ขาดเลย
ทำตัวมันเคยเคยไอ้เหี้ยจบเฉยเลย อะไรวะ